สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นบันทึกการเทรดประจำวันอังคารที่ สิบเก้า เดือนหนึ่งนะคะสำหรับตลาด tfex ในวันนี้ช่วงเช้านะคะ มีการเปิดแก็ปขึ้นไปค่ะ แต่ว่าในช่วงท้ายตลาดนะคะ tfex มีความน่าสนใจตรงที่ว่าพอตลาด set ห้าสิบ เนี่ยปิดไปแล้วตัวหลักปิดไปแล้ว ตัว tfex มามีแรงวิ่งนะคะในช่วง สิบห้า นาที ยี่สิบ นาทีสุดท้ายที่ล่วงลงมาต่อทำให้ระยะเนี่ยห่างจากตัว set ห้าสิบ เพิ่มมากขึ้น ตอนนี้มี discount อยู่ที่ประมาณ แปด จุดเลยนะคะทำให้เดี๋ยวเราต้องติดตามดูกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะว่าว่าที่ tfex ลงมาในช่วงท้ายตลาดเนี่ยเป็นการลงจริงๆ คือตัว set ห้าสิบ จะตามลงมา หรือว่าเขาลงมาหลอกๆ ถ้าเขาลงมาหลอกๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยพอตลาดเปิดเขาก็จะกลับขึ้นไปตามเดิมนะคะ กลับไปใกล้ๆกับ set ห้าสิบ เหมือนเดิม เราก็ติดตามกันดูนะคะ ก็มีมุมมองในการวิเคราะห์กราฟทั้งใน tfex และทองคำมาแชร์ให้ฟังกันเหมือนเดิม ลองติดตามฟังกันดูได้นะคะ และอย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในช่วง ห้า นาทีสุดท้ายของตลาด tfex ค่ะ มาดูกันนะคะ ช่วงท้ายตลาดนี่น่าสนใจอยู่นะคะ วันนี้เป็นยังไงบ้าง ก็มา confirm กันก่อนว่า set ห้าสิบ ตัวหลักนะคะ ตัว Index ปิดไปเขียวๆนะคะเนี่ยตัวดัชนียังเขียวอยู่ที่ เก้าห้าแปดจุดหนึ่งหก นะคะ เอ่อ เรามาดูกันค่ะตัวสำหรับ tfex นะคะ ตอนนี้วิ่งอยู่ที่ เก้าห้าหนึ่งจุดสี่ โดยประมาณนะคะ ยังไม่ปิดนะ ยังไม่นิ่ง แต่ว่าถ้านับจากราคาตอนนี้ เอ่อ ห่างกับ เก้าห้าแปด อยู่ โอ้โห เจ็ด จุดได้เลยนะคะ ก็ถือว่าระยะความห่างของมันตัว tfex เนี่ยมี discount หรือว่าต่ำกว่าตัว spot เนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ด จุด เยอะนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้รู้สึกมันแคบเข้าไป โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ห้า จุด แล้วเมื่อวานนี้รู้สึกว่าแคบเข้าไปเหลือประมาณ สองสาม จุดกันใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้นะอยู่ที่ เจ็ด จุด เอ่อ ซึ่งเหลือเวลาอีกประมาณ สี่ นาทีค่ะ เดี๋ยว confirm กันตอน Final Final เลยว่ามันห่างขนาดนี้เลยไหมนะคะ ดูนะคะ แท่งวันนี้ อันนี้เป็นแท่ง Day ที่ยังไม่จบนะ ก็คือว่าเป็นแท่งแดงค่ะ คือราคาปิด ราคาปิดเนี้ยต่ำกว่าราคาเปิด แต่ว่าถ้าเราเทียบระยะจาก จากตัวของเมื่อวานนะคะ เมื่อวานนี้คือวันจันทร์เป็นตัวแท่งนี้ใช่ไหมคะ จะเห็นว่าวันนี้เนี่ย เอ่อ มัน มันขึ้น มันเปิดแก็ปขึ้นมาเล่นข้างบน มันเป็นแท่งแดงก็จริงนะ แต่ราคามันอยู่เหนือกว่าเมื่อวานนี้นะคะ ไอ้ลักษณะแท่งแดงเนี้ยมันคือว่าไม่ใช่ว่าต่ำกว่าเมื่อวานเลยนะ มันเทียบกับราคาในวันนั้นค่ะ มันเทียบกับ กับราคาในแท่งของมันเอง ซึ่งอันนี้เป็นแท่ง day พอมันเป็นแท่งแดงก็แสดงว่ามันเป็นการเทียบว่าราคาปิดเหนือกว่าราคาเปิดหรือเปล่า ถ้าราคาปิดสูงกว่าราคาเปิดของแท่งเทียนนั้น แท่งนั้นก็จะเป็นสีเขียว แต่ว่าถ้าเกิดว่าแท่งเทียน ถ้าราคาปิดของแท่งนั้นเนี่ยต่ำกว่าราคาเปิดของแท่งก็จะกลายเป็นสีแดงนะคะไม่ได้ไม่ได้ไปเทียบกับแท่งเมื่อวานนี้นะโอเค มาดูกันต่อซูมกันมาดูในรายละเอียดตรงย่อยลงมานะคะใน time frame หกสิบนาทีเป็นยังไงบ้างเอ่ย เราก็เห็นชัดเลยว่ามันเป็นก้อนนี้นะคะข้างบนตรงนี้ เมื่อวานนี้เห็นไหมคะมันหลุดเส้น moving average ไปแล้วตัวราคานะแต่วันนี้ เปิดแก็ปขึ้นมา มาอยู่เหนือเส้น moving average ได้นะคะซึ่ง moving average เนี่ยมันเป็นมันยังเป็นตัดเป็นขึ้นอยู่แล้วแล้วลักษณะวันนี้มันยืนเหนือเส้นในในช่วงกรอบน้ำเงินกับแดงเนี้ยนะคะพยายามยืนอยู่แล้วก็ยังยืนได้อยู่นะแต่ณตอนนี้นี่คือพยายามมันกำลังคาบเส้นแดงอยู่แต่เดี๋ยวเราดูกันค่ะ เห็นไหมคะว่า ช่วงเช้านะคะมีเปิดมาแล้วก็มีดีดตัวขึ้นไปตอน สิบโมงพอตลาดเปิดเนี่ยมีมีแรงเด้งขึ้นไปหน่อย แล้วก็ไปทำไฮนะคะตรงช่วง หลังพักเที่ยงมาเนี่ย เปิดบ่ายมาค่ะขึ้นไปทำไฮได้อีกนิดนึงที่ เก้าหกสองจุดสี่ นะคะ ส่วนโลต่ำสุดณตอนนี้อยู่ที่ เก้าห้าศูนย์จุดสอง แต่มันเป็นราคาณปัจจุบันตอนนี้เลยราคาที่วิ่งอยู่ตอนนี้ค่ะเป็นราคาต่ำสุดของวันละซึ่งเลยยัง confirm ไม่ได้ว่าว่ามันจะต่ำกว่านี้อีกหรือเปล่าเพราะตอนนี้มันเหมือนมันกำลังโดนโดนโมเมนตัมดึงลงไปอยู่นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย confirm กันอีกทีหนึ่งว่าระยะวิ่งมันได้เท่าไหร่แต่ถ้านับตอนนี้มันก็วิ่งอยู่ประมาณสิบสองจุดอะค่ะก็เท่ากับเมื่อวานนี้นะคะ โอเคเนี่ยเนี่ยมันเริ่มจะจะไอ้นี่มาละ โอเคนะคะเรามาดูกันที่ในสิบห้านาทีซิเป็นยังไงบ้างสิบห้านาทีก็ยิ่งเห็นชัดขึ้นนะคะคือเราจะเห็นเห็นไหมว่ามันมีหลายแท่งมากกว่าแล้วก็ แกปตรงนี้มันดูใหญ่กว่าในหกสิบใช่ไหมแต่มันเป็นเพราะว่าก็คืออันนี้มันเป็นกราฟที่เล็กลงนะคะเราก็เห็นรายละเอียดมากขึ้น นี่ตอนนี้ลงมาเหลือเก้าสี่เก้ากว่ากว่าเก้าห้าศูนย์แล้วนะคะ ไม่รู้โดนอะไรกดลงมาเขามีข่าวอะไรจากต่างประเทศหรืออะไรมาก่อนหรือเปล่าเพราะว่า เนี่ยตัว set ห้าสิบ เขา ตอนอ่ามันปิดไปยังปิดไปเก้าห้าแปดเองคือลักษณะตรงนี้เห็นไหมคะว่าอันนี้เป็นแท่งสิบห้านาทีเราก็จะเห็นว่าสิบห้านาทีสุดท้ายเนี่ยมันเริ่มเพิ่งจะมาไหลเยอะๆเยอะมากขึ้นตอนแท่งสิบห้านาทีสุดท้ายซึ่งสิบห้านาทีสุดท้ายเนี่ยมันก็เป็น จังหวะที่ตัว set ห้าสิบ Index หรือตัว Spot เนี่ยเขา confirm ปิดไปแล้วมันนิ่งไปแล้วแต่ tfex เราเนี่ยยังยังไม่ปิดใช่ไหมเพราะฉะนั้นอันนี้มันเหมือนมันมีระยะวิ่งที่ที่เกินขึ้นมา ปกติถ้าเป็นสถานการณ์ธรรมดาไม่ได้มีอะไรมากช่วงหลังจาก set ห้าสิบ Index ปิดเนี่ย tfex มันก็ไม่ได้วิ่งอะไรมากมายนะเขาก็จะขยับ ตึกตักตึกตักไปนิดๆหน่อยๆก็ราคาก็จะประมาณเดิมอยู่ค่ะแต่อันนี้สังเกตว่า เออมันมีระยะการวิ่งเพิ่มขึ้นมาหน่อยแล้วกันนี่ก็จากแถวๆประมาณแถวๆเก้า เกือบเกือบเก้าห้าสามลงมาจนถึง ประมาณ เก้าห้าศูนย์ นะนะก็คือมีการขยับลงมาเพิ่มขึ้นมาอีกสามจุดค่ะ ตรงนี้ถามว่ามีนัยยะอะไรไหมอันนี้เราเราตอบยากนะคะว่าเอ๊ะมันนำลงมาก่อนเนี่ย เป็นเพราะว่ามันจะลงจริงๆหรือเปล่าพรุ่งนี้ มันเราเรายังไม่รู้แน่ชัดค่ะก็คือเดี๋ยวต้องดูพรุ่งนี้เพราะว่ามันเป็นไปได้ทั้งสองอย่างว่าเอ่อ tfex อาจจะลงมาหลอกเหมือนกับให้เราอะรู้สึกว่าพรุ่งนี้ลงแน่เลยเพราะว่าถ้าเกิดเราดูตรงนี้เราจะรู้สึกว่า มันมันอยากจะลงใช่ไหมคะ แต่ว่ามันอาจจะเป็นการหลอกก็ได้ถ้ามันหลอกนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ tfex เขาเปิดก่อนอยู่แล้วใช่ไหมคะเปิดก่อนตัว set ห้าสิบ Index สิบห้านาทีเดี๋ยวมันก็จะเด้งกลับขึ้นไปค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดนี้เป็นการนำลงมาจริงๆว่าโมเมนตัมมันจะลงต่อจริงๆเดี๋ยวเขาก็จะอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวพอสิบโมงที่ตัวตลาดหลักเปิด set ห้าสิบ ตัวหลักหรือว่าตลาดหลักก็จะล่วงพรวดลงมาตามนะคะ แต่ว่ามันก็ลงมาตรงตอนนี้นำนำลงมาแค่ประมาณสามจุดก็ไม่ได้ไม่ได้เยอะหมายถึงว่ามีระยะที่วิ่งลงมานะคะในช่วงท้ายตลาดเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณ สามถึงห้า จุดนะคะ โอเคตอนนี้ สี่โมงห้าสิบหก แล้วนะคะปิดไปแล้วประมาณหนึ่งนาทีเรามา confirm ราคาปิดกันนะคะที่ เก้าสี่เก้าจุดเก้า นะคะสำหรับ tfex ในวันนี้ ก็ประมาณตีไปประมาณเก้าห้าศูนย์ก็ห่างกันอยู่แปดจุดนะคะ ก็ถือว่าเป็นระยะที่ห่างพอสมควรนะสำหรับ การ discount หรือว่าพรีเมียมสำหรับความห่างระหว่างตัวตัวกับตัวไอตัว index เนี้ยค่ะแต่ห่างกว่านี้มันก็เคยมีมาแล้วนะคะอันนั้นถือว่าก็ผิดปกติทีนี้แปดจุดก็น่าจะเดี๋ยวพรุ่งนี้มันน่าจะมีการขยับเข้ามาใกล้กันแต่ว่าเดี๋ยวเราเราไม่รู้ไงว่ามันจะเป็นตัวไหนที่ขยับ ตัว Index จะตามมาหรือว่าตัว tfex จะกลับขึ้นไปเป็นปกตินะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราติดตามกัน มาวิเคราะห์กราฟกันต่อว่าเป็นยังไงบ้าง มาดูระยะการวิ่ง confirm ก่อนนะคะว่า High Low นี้อยู่เท่าไหร่เพราะว่าตอนนี้ตลาดนิ่งแล้วก็คือ High อยู่ที่ เก้าหกสองจุดสี่ ส่วน Low สุดอยู่ที่ เก้าสี่เก้าจุดห้า นะคะก็มีระยะวิ่งอยู่ประมาณเอ่อสิบสามจุดค่ะสิบสามจุดพอๆกับเมื่อวานเลยเมื่อวานสิบสองจุดวันนี้เพิ่มขึ้นมาจุดหนึ่งนะคะเป็นสิบสามจุด ดูเทรนด์กันนะคะในสิบห้านาทีนี้ ถ้าดูด้วย moving average ตามระบบที่ที่ใช้ดูอยู่ปกติเนี่ย เอ่อ เทรนด์มันเนี่ยยังเป็นขาลงอยู่นะคะก็คือเส้น moving average ยังเรียงตัวลง ถึงแม้จะมีจังหวะหนึ่งที่ราคาเนี่ยขึ้นไปเหนือ moving average ได้ใช่ไหมคะแต่ว่า moving average ก็ยังไม่สามารถตัดกลับขึ้นไปได้แล้วราคาในที่สุดนะคะตอนนี้นะมันก็ลงกลับมาที่ใต้ moving average อีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าจะมองด้วย moving average ก็ยังมองว่าสิบห้านาทียังรักษาเทรนลงได้อยู่ แต่เมื่อเรามาดูในหกสิบ หกสิบมันก็ยังรักษาเทรนขึ้นมันได้อยู่นะ คือเอ่อมันยังมันยังยืนได้อยู่ตอนนี้ถึงแม้มันจะทำเหมือนจะลงเดี๋ยวต้องดูกันค่ะว่าตัวไหนจะลากตัวไหนถ้าสมมุติว่าเทรนหกสิบมันจะเป็นเทรนที่ถูกต้องคือเป็นเทรนขึ้นเดี๋ยวมันก็จะลากเด้งกลับขึ้นไปนะคะแล้วก็สิบห้านาทีก็ต้องกลับมาขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเดี๋ยวมันจะลงต่อจริงๆไอ้สิบห้านาทีเนี่ยแหละก็จะเป็นตัวลากไอ้ตัวเทรนหกสิบนาทีตามลงมานะคะ และทีนี้เดี๋ยวเราซูมกันไปดูสักนิดนึงใน ห้า นาทีนะคะ เพราะว่า เอ่อ สองสาม วันที่ผ่านมาเราได้ติดตามว่า ห้า นาทีเนี่ย คือมันไอจังหวะที่มันเพิ่งเริ่มลงมานี้ใช่ไหมคะ ห้า นาทีเนี่ยเขาเปลี่ยนเทรนด์ก่อน แล้วตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างใน ห้า นาทียังยืนได้ไหม เพราะสังเกตว่าเมื่อเช้าเนี่ยมันมีการ เอ่อ เด้งขึ้นไป มีเปิดแก็ปขึ้นไปก็พอสมควรนะคะ อ่า เรามาดูกันนะคะ ขอขยาย ห้า นาทีนิดนึงจะได้เห็นชัดเจนหน่อยนะคะ ห้า นาทีเราก็จะเห็นนะคะว่า เมื่อวานนี้ยังเป็นเทรนด์ลงอยู่ใช่ไหมคะ ที่บอกว่ามันยืนยืนยืน เอ่อ แล้วก็มาเด้งตอนสุดท้าย ตอนสุดท้ายที่ปิดตลาดเนี่ยมาคาบแถวแถว แนว moving average นะคะ ซึ่งที่ก็ให้ข้อสังเกตไว้ว่า ถ้าเกิดว่าสำหรับขาลองเนี่ยก็คงต้องลุ้นว่าใน ห้า นาทีเนี่ยให้กลับไปเป็นขาขึ้นได้อีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าถ้ามันเปลี่ยนกลับไปจะกลับไปเป็นขาขึ้นได้ แน่นอน ห้า นาทีก็จะเปลี่ยนง่ายที่สุดใช่ไหมคะ ซึ่งวันนี้พอมันเปิดแก็ปขึ้น ห้า นาที ตอนแรกยังไม่ตัดเห็นไหม มันก็วิ่งวิ่ง มันพอมันขึ้นต่อต่อมาเรื่อยๆเนี่ย มันเริ่มมาตัดตอนณจุดนี้นะคะ เสร็จแล้วพอยังขึ้นค้างได้เนี่ย ทำให้ดึง moving average ขึ้นมาได้นะคะ แต่สังเกตสุดท้ายนะคะ พอมันลงมาเนี่ย ตอนนี้ ก็ตกเส้นมาแล้วนะคะ ถึงแม้ moving average นะยังไม่ตัดกลับลงมา ก็ แสดงความอ่อนแรง แต่ก็เป็นไปได้มันอาจพรุ่งนี้ ถ้าเกิดมันสวนกลับขึ้นไปได้ใหม่ ก็แสดงว่าตรงนี้ก็ยังเป็นเป็นเทรนด์ถ้าเรามองด้วยเส้นอย่างเดียวนะ ก็ยังเป็นเทรนด์ที่ขึ้นได้อยู่นะคะ คือจะบอกว่าสิ่งที่จะบอกก็คือว่าเนี่ยชุดตรงนี้มัน ใน ห้า นาทีเนี่ยมันก็เป็นลักษณะที่มันเป็น noise ได้เยอะก็คือแบบ เนี่ยมันจะเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงคาบเส้นไปไปมามา ถ้ามันยังไม่ได้เป็นเทรนด์แบบที่แข็งแรงชัดเจน เส้นมันก็จะตัดง่ายกว่าใน time frame ใหญ่นะคะ ไม่เป็นไร คือถ้าสมมุติในช่วงที่ time frame เล็กมันตัดไปตัดมา เราก็ขยับมาเป็น time frame ที่ใหญ่ขึ้น และที่สำคัญเนี่ยจริงๆที่ไม่ได้ต้องการให้ พวกเราอะดูใน time frame เล็กเป็นหลักนะคะ จริงๆหลักการคือเราดูใน time frame ใหญ่มาก่อน ดูเทรนใน time frame ใหญ่เป็นเป็น guideline เป็นหลักการ แล้วเราเนี่ยถ้ามีเวลานะคะ ถ้าเรามีเวลาในการเทรด มีเวลาเฝ้าจอ เราถึงค่อยซูมลงไปใน time frame เล็ก เพื่อจับจังหวะที่จะเทรดเอ่อได้อาจจะ ได้มีจังหวะที่มันเร็วขึ้นนะคะ แต่ว่าสมมุติว่าถ้า time frame ใหญ่เราเรา bias ว่าเออด้วย time frame ใหญ่เนี้ยมันเป็นเทรนด์ขึ้น แล้วเราจะเทรดเทรดตามเทรนด์ขึ้นจะหาจังหวะ L เราก็มาหาจังหวะ L ใน time frame เล็กที่รอจังหวะขาขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ไม่ใช่ว่าในเราเทรด time frame day เป็นหลักสมมุติ แล้วเราบอกว่าในใน day เนี่ยตามระบบเราบอกว่ามันเป็นขึ้น เสร็จพอซูมมาใน time frame เล็ก เห็นว่ามันเอ้ยมันน่าจะลงก็เลยมาเทรดลง อย่างเงี้ยมันก็คือสวนทางกัน แล้วมันก็จะเป็นระบบที่ขัดแย้งกันเองนะ แล้วทำให้เราอ่ะเออเวลาเราเทรดเราก็จะ งงกับการใช้ อ่านกราฟด้วย multiple time frame มาควบคู่กันเราก็จะงงเองเพราะว่า ตลอดเวลานะคะในทุก time frame เนี่ยค่ะ มันเทรนด์มันจะไม่เหมือนกันหรอกมันจะต่างกันเพราะว่ามันเป็น sub time frame เล็กมันก็เป็นมันเป็น sub ของ time frame ใหญ่อีกทีหนึ่งนะคะระหว่างที่มันลงหรือมันขึ้นใน time frame ใหญ่เนี่ยใน time frame เล็กมันก็เกิดรอบตั้งหลายรอบไปแล้วอะค่ะ เพราะนั้นก็เลยอยากจะให้ดูตรงเนี้ยถ้าเราเข้าใจอีกนิดเราก็จะไม่ไม่ไม่ต้องไปแบบเฮ้ยสับสนหรือว่างงกับมันว่าเราจะดูอะไรดีประเด็นที่อยากจะบอกคือ มันมีจังหวะที่เทรดได้ทั้งสองด้านนะคะไม่ว่าเราจะ bias long หรือ bias short เช่นสมมุติอย่างวันนี้นะคะเอ่ออ่ะถ้าขา long ขา long เนี่ยจังหวะดีๆก็อาจจะต้องเป็นตั้งแต่เมื่อวานนี้ใช่ไหมคะตอนช่วงท้ายตลาดถ้าเรามองว่ามันยืนได้ก็คือเนี่ยที่มันยืนยืนเห็นไหมมันมันเหมือนมันตีแนวตรงนี้ค่ะมันยืนเป็นแนวตรงนี้ได้แล้วแบบถ้ามันยืนยืนและเรามองว่าท้ายตลาดเออมันอาจจะขึ้นมันน่าจะมีแรงเด้งขึ้นได้ เราก็เข้าลองมาเนี่ยมันก็มาเปิดแก็บ ก็กินได้แล้วใช่ไหมคะเอ่อจากเมื่อวานเนี้ยประมาณแถวๆสมมติแถวๆแนวปิดมันอยู่ที่ประมาณไม่ถึงเก้าสี่ห้าเราตีไปเก้าสี่ห้าเปิดแก็บขึ้นมาก็แถวๆประมาณเกือบๆเก้าห้าห้าแล้วก็ได้เกือบๆสิบจุดแล้วถ้ารันขึ้นไปอีกก็ต้องได้สิบกว่าจุดใช่ไหมคะ จังหวะนี้ก็อาจจะเป็นในฝั่งขาลองหรือ จี้ก็ไม่รู้นะว่าถ้าเกิดใครที่จะลองแล้วมาเปิดตอนช่วงตลาดเปิดแล้วเอ้ยตัดสินใจเข้าเลยไหมอาจจะเป็นแบบว่าเอ้ย อ่าเราเห็นว่าเฮ้ยมันเปิดแก็บขึ้นน่าจะไปต่อได้อีกอ่าอันนั้นก็อาจจะเป็นอีกจังหวะหนึ่งอาจจะเป็นท่าเทรดของใครก็เป็นไปได้นะคะแต่ลักษณะของจี้ไม่ค่อยชอบแบบไล่ราคาตอนมันเปิดแก็บมาแล้วมันมีความรู้สึกแบบเหมือนเหมือนเหมือนเรามาไล่ราคาที่มันสูงไปแล้วอะค่ะก็เลยไม่ค่อยชอบจังหวะนั้นเท่าไหร่ ส่วนในฝั่งขา short ฝั่งขา short นะสมมุติว่าถ้าเกิดเรารอที่จะ short นะคะก็ต้องมาดูว่าจังหวะเอ๊ะตอนที่มันกลับตัวเนี่ย มันขึ้นมาถึงแนวไหนนะคะมันขึ้นมาถึงโซนตรงนี้ค่ะแถวแถวแนวเส้นแดงซึ่งถ้าเรามาดูในขอมาดูใน time frame หกสิบย้ายมาตรงนี้นะจะเห็นว่าโซนตรงเส้นแดงนี้ค่ะมันเป็นแนวต้านใช่ไหมพวกพวกเส้นที่จี้ตีไว้เนี่ยมันเป็นแนวรับแนวต้านทั้งนั้นน่ะนะคะ มันไม่พอดีเป๊ะอันนี้เป็นจุดที่ให้ข้อสังเกตสำหรับคนที่แบบอาจจะชอบต่อรองราคาว่ามาถึงแนวต้องแนวรับพอดีต้องเส้นนี้พอดีเป๊ะๆหรือว่าแนวต้านพอดีเป๊ะๆอย่าไปมองแบบนั้นนะคะเพราะว่าสมมุตินะถ้าเรามองว่ามันต้องขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วรอจังหวะกลับตัวเมื่อมันพอดีเป๊ะๆเลยเนี่ย จังหวะนี้เราก็ตกรถ จะบอกว่าไงดีไม่ใช่บอกว่าไม่มองอย่างนั้นไม่ได้โอเค ถ้าเราตั้งเงื่อนไขแบบนั้นว่ามันต้อง ต้องมาโดนเส้นก่อนแล้วเราถึงจะเริ่มดูสัญญาณกลับตัวก็ได้อันนั้นก็เป็นเงื่อนไขนะคะแต่สิ่งที่จะชี้ให้เห็นคือว่าอยากจะพยายามให้มองให้มันเป็นโซนคือ เช่นกรณีเนี้ยมันมาไม่ถึง มันเกือบๆจะถึงแต่ไม่ถึง นะคะ แล้วมันก็กลับตัวลง โซนตรงนี้มันเป็นโซนที่มันเป็นแนวต้าน เพราะว่าเห็นไหมคะว่ามันเป็นเป็นแนว high ของมันด้วย เส้นแดงนี่คือเป็นแนวเป็นกรอบของมันนะ คือของเดือน สิบสอง เป็น high ของมัน และมันก็มีสวิงนี้ด้วยเห็นไหมคะ เนี่ยเส้นไอ้ high มันเนี่ยมันเคยโดน test ของชุดตรงนี้มาแล้วรอบนึง จังหวะนี้ที่มันขึ้นไป มันก็เลยมีจังหวะที่มันกลับตัวลงมาหน่อย แต่ไม่รู้ลงแค่ไหนนะคะ แต่ณวันนี้เนี่ยลงมาตั้งแต่ high เก้าหกสอง จนถึง เก้าสี่เก้า ถ้าใครที่สามารถเก็บจังหวะ short ตรงนี้ได้ก็น่าจะต้อง ได้ก็ได้สิบกว่าจุดได้อะใช่ไหมนะคะ ส่วนใครจะห่อหรือเปล่าหรือไม่ห่ออันนั้นก็อีกเรื่องนึงนะคะ จะห่อข้ามวันก็ต้องต้องเผื่อความเสี่ยงไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าอย่าลืมนะเวลาที่เราห่อข้ามวันค่ะ มันมีความเสี่ยงในเรื่องที่ว่าเนี่ยอย่างอันเนี้ยเป็นเคสคลาสสิกเลยก็คือว่า มัน มีโอกาสที่จะเปิด gap ได้ ตลอดเวลานะคะ เปิด gap ขึ้นหรือว่าเปิด gap ลง อันเนี้ยเราต้องเผื่อใจอยู่ในแผนเราเสมอ ถ้าเราจะห่อนะ เราต้องไม่ใช่มาตกใจว่าทำไมเปิด gap ขนาดนั้นขนาดนี้ มันเป็นเรื่องปกติมากๆ เพราะว่าตลาดไม่ได้เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ในช่วงที่ตลาดปิดไปเนี่ย เอ่อ มันมีสถานการณ์ต่างๆที่สามารถเกิดขึ้นได้ ไม่ว่าจะบ้านเราหรือต่างประเทศหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันมีผลกระทบกับตลาดหุ้น ที่เราเทรดอยู่ แก็บขนาดนี้ถือว่าน้อยเล็กๆนะคะ ถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่มันเป็นแบบเป็น panic เป็น crisis จริงๆอ่ะ โอ้โห gap ทีที่มันเยอะๆ แล้วก็ร่วง gap เสร็จไม่พอแล้วมันยังร่วงต่อ เราแทบจะไม่มีจังหวะ key order เนี่ย ก็เจอกันมานักต่อนักแล้วนะคะ อันตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดใครที่ยังไม่เคยเจอหรือว่าเป็นมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเทรดเนี่ยอยากจะให้ระมัดระวังในจุดพวกนี้เอาไว้ด้วยนะคะ มาเก็บราคาของ ออปชั่น กันนะคะ วันนี้ strike price ของ เอ ที เอ็ม นะคะยังอยู่ที่ระดับ เก้าห้าศูนย์ นะคะ แล้วก็วันนี้ถ้าเรามองภาพรวมนะคะ ทางด้าน call option เนี่ยดูก้ำกึ่งเนาะ เพราะว่ามันมีทั้งเขียวสลับกับแดงนะคะ เพราะว่าตลาดมันคือเหมือนมันเปิด gap ขึ้นมาใช่ไหมคะ เหมือนกับมันก็ดีสำหรับฝั่งขา long แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยช่วงท้ายตลาดอะค่ะ โดนกดลงไป มันก็เลยเป็น มันเลยอาจจะทำให้มันออกมาในลักษณะนี้นะคะ เนี่ยไม่ลงตัวกัน มันจะเป็นส่วนใหญ่ที่เป็นฝั่ง offer ที่ยังเขียวอยู่ แต่ว่าทางด้านของผู้ซื้อที่ตั้ง bid อยู่เนี่ยนะคะ จะแบบขอถูกกว่านี้ อันนี้แพงไปนะคะ ก็เลยยังไม่ค่อยลงตัวกันเท่าไหร่ น่าจะแบบตีกันมากขึ้นในช่วงท้ายตลาดนะคะ แต่ว่าทางด้านฝั่ง put เนี่ย put option นะคะ ก็พร้อมใจกันแดงไปตามระเบียบ ก็แสดงว่าคนมองว่าทางด้านฝั่ง ทางด้านลงเนี่ยให้โมเมนตัมให้น้ำหนักมากกว่านะคะ แล้วก็เก็บราคากันค่ะ โอเคนะคะอ้าวไปเผลอคลิกไปเผลอคลิกโดนตัวนี้นะคะ ที่เท่าไหร่ เจ็ดเจ็ดห้า นะคะเวลาที่เกิดเราซื้อขายต้องการซื้อขาย strike price ไหนนะคะ ถ้าเราจะซื้อฝั่ง put เราก็เลือกเลือกก่อน strike price อันไหน เลือกเสร็จเราก็จะซื้อ put ก็มาด้านนี้ใช่ไหมคลิกทางด้านนี้ แต่ถ้าเกิดเราจะซื้อ call นะเราก็ขยับมาทางด้านนี้นะ เพราะว่าฝั่ง call option อยู่ทางด้านนี้ค่ะ ก็คลิกเข้าไปนะคะ เราจะซื้อ long option ก็คลิกทางด้าน offer นะคะ มันก็จะได้ราคาที่ match เลย ดูเหลือบดูสักนิดว่า bid offer ต่างกันมากเกินไปไหมนะคะ คือถ้าห่างกันไม่มาก เดี๋ยวขอมาดูตรง เอ ที เอ็ม ดีกว่า เพราะว่ามันจะใกล้เคียงกันที่สุด อ่ะดูที่ เอ ที เอ็ม เก้าห้าศูนย์ เนี่ยถ้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ดจุดสี่ อันนี้ที่ถือว่าไม่มาก เคาะๆไปเถอะนะคะ ซื้อไปเลย สี่สิบเอ็ดจุดสี่ อย่างเงี้ย อย่างอันเนี้ยฝั่งนี้ก็เหมือนกัน สี่สิบจุดสาม กับ สี่สิบสอง จริงๆก็ถือว่าไม่เยอะนะคะสำหรับออปชัน ถ้าเราไปต่อราคาเราก็ ต้องไปตั้งรออีก ซึ่งอาจจะไม่ match ก็ได้ แล้วโดยเฉพาะถ้ามันเป็นช่วงที่ราคาตลาดมันวิ่งแล้วอะถ้าเราไปซื้อจังหวะที่มันมีโวเนี่ย มันมันก็ขยับไปเรื่อยๆ แล้วมันยากที่มันจะ match นะสำหรับออปชันมันไม่ได้เหมือนกับ tfex ที่มันขยับปุ๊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 บเร็วกว่านี้นะคะ อันนี้ก็เป็นคือลักษณะในการตั้งซื้อขายออปชันอยากให้คิดว่าบางทีเนี่ยมันห่างกันแค่ไม่ไม่เท่าไหร่อย่าไปซีเรียสมันมาก เพราะว่าบางทีเราตั้งรอไปมันเอ่อสภาพคล่องมันยังไม่ได้เยอะมากมากมากเหมือนกับเอ่อ tfex Future นะคะ บางทีตั้งทั้งวันก็อาจจะไม่ได้ของก็เป็นไปได้ค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราข้าม Payoff Chart กันไปเลยดีกว่า เพราะว่ายังไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะ เราไปติดตามกันต่อที่ Portfolio เลยดีกว่านะคะ ที่หน้าพอร์ตของเรานะคะ ก็ติดตามราคากับการกำไรขาดทุนของออปชันกันค่ะ จุดประสงค์ที่มาให้ดูนะ คือตัว long option ตรงนี้ก็ยังพอมีเขียวอยู่นะ ถึงแม้จะลดลงลดลงหน่อยนะคะ ส่วนอันนี้ตัวนี้เป็น long option เหมือนกัน พวกพวก long call long call เนี่ย ถึงกำไรก็ยังไม่ได้ปิดนะคะ เพราะว่าซื้อมาทำกลยุทธ์ แต่ตัวสุดท้ายตัวล่างสุดที่เป็น long put ตัวนี้นะคะ put P นะคะ เป็นตัวที่เก็งกำไรตัวนี้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะปิดก็คือ เดี๋ยวจะปิดให้ดูนะว่าได้กำไรหรือเปล่าเท่าไหร่ หรือว่า สุดท้ายแล้วจะตัดสินใจว่าปิดแบบ สมมุติว่ามันมันคิดว่ามันจะไม่ไม่ลงแน่ เราอาจจะแบบเออยอมเสียไปเท่าไหร่ แล้วก็เก็บเก็บต้นทุนคืนมาบ้างไหม อันนั้นเดี๋ยวค่อยมาตัดสินใจดูอีกที แต่คิดว่าไม่น่าจะนะ ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าที่ที่เทรดแบบเก็งกำไรไปแล้วก็เหมือนกับว่าเราจะจะเอ่อยอมรับแล้วว่าเราจะขาดทุนเต็มที่ได้กับค่าพรีเมียมของมัน แล้วมันยังเหลือเวลาที่มันสามารถจะไปได้อีกที่ก็ถือยาวๆไปนะคะ ซึ่งตอนนี้มันลบอยู่ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ตลาดมันลงไปกว่านี้ใช่ไหมคะ มันก็ เอ่อมีมีช่วงหนึ่งที่เขียวมีกำไรไปนิดหน่อยแล้ว แต่ว่าสุดท้ายพอตลาดปิดมันมีจังหวะเด้งขึ้นมาหน่อย มันก็เลยขาดทุนไปนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าพอวันนี้มันเด้งขึ้นมาอีกมันก็เลยทำให้ขาดทุนเพิ่มขึ้น อันนี้ไม่เป็นไรนะ ก็เดี๋ยวดูกันไปค่ะว่ามันจะได้กำไรหรือขาดทุนนะคะ อันนี้เอามาให้ดูกันสำหรับคนที่สนใจในเทรดออปชันและอยากจะรู้ว่าการกำไรขาดทุนมันเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปดูที่พอร์ตทองคำนะคะ วันนี้ก็มีเพจนะมาฝากค่ะ อันนี้สำหรับคนที่สนใจโป๊กเกอร์นะคะ เห็นที่เห็นที่ได้มีลงในเรื่องว่าการเรียนรู้โป๊กเกอร์ไปเนี่ย พอดีมีเพจอันนี้เป็นเพจของเพื่อนที่เทรดมาด้วยกันนานแล้วนะคะ จริงๆเขาเทรดเก่งเหมือนกันนะคะ คนนี้เนี่ย เป็นเพจชื่อ มิสเตอร์ Trader ชีวิตติดชิปนะคะ เขาเพิ่งจะทำเพจเกี่ยวกับการ stream โป๊กเกอร์ขึ้นมา แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจแล้วเอามาแนะนำในในนี้กันก็เพราะว่า เขาไม่ได้ stream แต่โป๊กเกอร์อย่างเดียว แต่ว่าในระหว่าง stream เนี่ยก็มีความรู้แทรกเกี่ยวกับเรื่องโป๊กเกอร์และการเทรดมาให้เราฟังด้วยค่ะ อย่างเช่นเนี่ยค่ะ ล่าสุด stream เรื่องสามหัวใจหลักในการเทรดกับโป๊กเกอร์ เออที่ไปฟังดูแล้วเนี่ยก็เลยรู้สึกว่ามันเพลินดีนะคะ เวลาฟัง เพราะว่าปกติถ้าเกิดว่าไปฟังสตรีมเมอร์โป๊กเกอร์ส่วนใหญ่ทั่วๆไปเนี่ยเขาก็จะพูดแต่เรื่อง โป๊กเกอร์โป๊กเกอร์ซึ่งโอเคเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่า มันมีทักษะอะไรหลายๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับการเทรดมาก เราก็พยายามลิงก์ไปเองใช่ไหม แต่ว่าพอมาฟังของเพื่อนอันเนี้ยค่ะเอ่อมันตรงๆเลย เพราะว่าเขาจะเอาความรู้มาลิงก์ให้เราชัดเจนเลย ทำให้ฟังไปก็สนุกดีนะคะ ก็ได้ได้ความรู้ทั้งเรื่องโป๊กเกอร์ แล้วก็คุยแซวกันในเรื่องการเทรดไปด้วยอีกค่ะ เพราะคนนี้ก็เทรดเก่งนะคะ มีเทรดทั้งเรื่องเอ่อ close system ใช้ close system ในตลาดหุ้นด้วย แล้วก็ทองคำด้วยค่ะ เนี่ยนะคะ ก็ใครที่สนใจไม่ว่าจะโป๊กเกอร์หรือการเทรด ไปลองฟังดูเล่นๆกันก็ได้นะคะว่า เอ๊ะ มันเกี่ยวข้องกันยังไง แล้วมันน่าสนใจยังไง ทำไมเทรดเดอร์หลายๆคนนะคะ ถึงได้ใช้โป๊กเกอร์เป็นการฝึกกระบวนการตัดสินใจ ฝึกวินัย ฝึกอะไรหลายๆอย่างนะคะ ซึ่งมันก็ช่วยส่งเสริมในเรื่องการเทรดได้ ถ้าเราฝึกอย่างจริงจังนะ ซึ่งอันนี้จี้ก็ได้พิสูจน์มาให้เห็นแล้วใช่ไหมคะ ที่ในสรุปของปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ปิดท้ายกันที่พอร์ตทองคำนะคะ มาดูกันค่ะว่ามันขึ้นต่ออย่างที่เราคาดคิดไว้หรือเปล่านะคะ ก็เมื่อวานนี้ค่ะขึ้นมาได้พอสมควรนะคะ ขึ้นมาทำไฮอยู่ที่ หนึ่งแปดสี่ศูนย์ แต่วันนี้นะคะน่าสนใจคือว่า วันนี้ตั้งแต่เนี่ยตอนนี้นะตอนนี้นะคะ มันเบรกกรอบของเมื่อวานของไฮเมื่อวานขึ้นมาแล้วนะคะ จี้ก็ลุ้นว่าให้มันยืนต่อได้นะ และตอนนี้มันกำลัง test ในแนวของ moving average ใน เส้นหนึ่งชั่วโมงอยู่ ซึ่งถือว่า เอ่อขอขยายหนึ่งชั่วโมงให้ดูก่อน คือมันเป็นการ test ตอนแรกมันเคย test แล้วติดไปสองรอบใช่ไหมคะ เดี๋ยวดูกันนะคะว่ารอบนี้จะผ่านไปได้หรือเปล่าค่ะ ซึ่งถ้าผ่านมาได้แน่นอนว่าจี้มองว่ามันน่าจะติดตรงนี้ก่อนเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าไอ้แนวตรงนี้ เพราะเพราะว่าเห็นไหมคะจุดนี้คือจุด high ประมาณแนว high ของ week ที่แล้วเนี่ยค่ะ มันหนาแน่นอยู่คือมันชนมาหลายรอบแล้ว ไม่รู้ว่าถ้านะ ถ้ามันขึ้นมาได้แถวแถวหนึ่งแปดห้าห้าแถวๆนั้นนะคะ ถ้ามันขึ้นมาได้รอบนี้จะผ่านไปได้เลยหรือเปล่า เพราะว่าคือคือสัปดาห์ที่แล้วนี่ test มาหลายรอบมากไม่ผ่านสักที หรือครั้งนี้อาจจะมา มาชนก่อนทีนึงนิดนึง แล้วก็ค่อยผ่านไปนะคะ เดี๋ยวเราติดตามกัน อันนี้ก็พูดในมุมมองแบบ <laughs> อยากให้มันขึ้นเต็มที่เนาะ จะได้ไปรอ short คืออยากให้มันขึ้นเพราะว่าจะอยากจะเปิดฝั่ง sell เพิ่มขึ้นนะคะมัวแต่ต่อรองราคาก็ยังไม่ถึงมาสักทีนึงค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมคะ ขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ กลางแถวแถวกลางกลางกรอบของ week ที่แล้วแล้วค่ะ เหลืออีกครึ่งนึง ดูซิจะไปถึงไหมนะคะ ซึ่งเป็นแนวเดียวกับ moving average ใน เอช โฟร์ ด้วย น่าสนใจนะคะ อันนี้เราก็มองกันมาตั้งแต่ที่บอกว่ามันเกิดเอ่อ divergence ใน เอช โฟร์ นะคะ ตอนนี้ตอนนี้เป็นจุดแบบเฮ้ยน่าสนใจนะ เพราะว่าในเอ่อ time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยค่ะ มัน test เส้นพอดีพอดีเลยนะคะ ในเส้นแดงคือเส้น อี เอ็ม เอ แปดสิบเก้า เอ่อ แท่งชั่วโมงที่แล้ว แคบมากๆ เป็นแท่งแดงจิ๋วๆนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวชั่วโมงนี้ลองดูกันนะคะ เอ่อเนี่ยค่ะ ในใน time frame day เห็นไหมคะว่าเมื่อวานนี้แท่ง day ที่จบไปนะ มันเป็นแท่งเขียวสวยงามเลยนะคะ ก็มี มีโอกาสเป็นไปได้แล้วกันว่ามันน่าจะมีแรงที่ส่งกลับตัวขึ้นไปได้ได้บ้างนะนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าเออมันจะเป็นไปตามอย่างที่คาดคิดหรือเปล่านะคะ โอเคนะคะสำหรับบันทึกการเทรดการวิเคราะห์กราฟของ tfex และทองคำในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามและอย่าลืมฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ